กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันทันตแพทย์หญิงศรีญาดาปาลิมาพันธ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ดิฉันขอหารือฝากท่านประธานก่อนที่คณะรัฐมนตรีชุดใหม่จะแถลงนโยบาย เมื่อวันที่ 27 สิงหาคม 2568 สภาผู้แทนราษฎรมีมติเห็นชอบในวาระ 3 ของร่างพรบริหารจัดการระบบตั๋วร่วมพรบการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยพรบการขนส่งทางรางทั้ง3ร่างผ่านขั้นตอนในสภาผู้แทนราษฎรอย่างสมบูรณ์และวันที่ 8 กันยายน 2568 วุฒิสภาได้รับหลักการร่างกฎหมายทั้ง3ฉบับด้วยเสียงเอกฉันท์ค่ะดิฉันกำลังพูดถึงนโยบายรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายนี่ไม่ใช่แค่นโยบายราคาแต่เป็นความหวังของพี่น้องประชาชนที่ต้องขึ้นรถไฟฟ้าไปทำงานทุกวัน 20 บาทไม่ได้แค่ช่วยให้คนเดินทางถูกลงแต่คือการลดรายจ่ายให้ประชาชนทันทีทุกเช้าทุกเย็นทุกเที่ยวรถไฟฟ้าเงินที่เหลือจากค่าโดยสารจะถูกนำกลับไปใช้จ่ายในครอบครัวที่ซื้อกับข้าวค่าน้ำค่าไฟค่าเทอมลูกภาระการคลังไม่สำคัญกว่าภาระชีวิตของพี่น้องประชาชนในประเทศที่พัฒนาแล้วรถไฟฟ้าไม่ได้เป็นธุรกิจทำกำไรแต่เป็นสิทธิของประชาชนที่รัฐต้องลงทุนเพื่อสร้างโอกาสและเป็นโครงสร้างพื้นฐานในระยะยาวสำหรับรัฐบาลที่กำลังเข้ามาใหม่นี้รถไฟฟ้า 20 บาทจะเป็นเพียงตัวเลขที่ไม่อยากจ่ายหรือไม่ดิฉันจะรอฟังจากท่านนายกอนุทินชาญวีรกุลในวันแถลงนโยบายแต่สำหรับดิฉันและพรรคเพื่อไทยรถไฟฟ้า 20 บาทคือคุณภาพชีวิตและโอกาสของพี่น้องประชาชนค่ะขอบคุณค่ะท่านประธาน